พี่เจครับ
ครับ
อิชิอิเปิดตัวกับ บีจีแล้วครับสามเกมแรกของเขาเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นงานที่ยากหรือว่างานที่ง่ายขนาดไหนครับ
สุดสัปดาห์นี้เราได้เห็นละเกมแรกกับชลบุรี ถ้าจะให้วิเคราะห์กันจริงๆมันก็ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนะผมบอกว่าถ้าสามคะแนนแบบชนะรวดสามเกมแรกนี่คือมันคือที่สุดมากๆเลยนะแต่ผมยังมองว่ามันอาจจะไม่ชนะทุกเกมคือมันก็มีงานที่ท้าทายอยู่ระยองก็ไม่ง่ายครับแม้แต่ชลบุรีที่เพิ่งจะพลาดมาใน เอฟ เอ คัพเนี่ยผมก็มองว่าไปเยือนแล้วชลบุรีบรรยากาศทีมกำลังแย่เนี่ยเจอ บี จี เขาก็จะกลับมามีแรงกระตุ้นอีกคือพอมันมีความเป็นทีมใหญ่หมายความว่าชื่อของทีมอะ branding มันมันแข็งอะเวลาคู่ต่อสู้เจอเขาจะเน้นเป็นพิเศษผมเลยคิดว่าฟุตบอลของ บี จี มันจะปรับอีกรูปแบบหนึ่งพออิชิมาคือเขาไม่ได้มาต่อยอดในเรื่องของวิธีการแต่เขามาต่อยอดในเรื่องของโมเมนตัมมากกว่าว่าเอ้ยโอเคทำทิ้งไว้มันก็ไม่ได้แย่สไตล์อิชิเนี่ยเป็นฟุตบอลที่ต้องรอเวลาถ้าเขาทำสโมสรเนี่ยเขายิ่งกล้าลองแต่ว่าเขาจะมีชุดผู้เล่นที่เป็นตัวหลักของเขาอยู่แล้วอย่างตอนสมุทรปราการเนี่ยหรือว่าบุรีรัมย์เนี่ยเขาจะมีโครงของเขาที่เล่นรูปแบบวิธีการเขาจะเล่นแบบเดิมแต่เขาจะพยายามเน้นเรื่องของการยืนตำแหน่งแล้วก็เล่นฟุตบอลให้มันเร็วเพียงแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยพอเป็นบุรีรัมย์ช่วงท้ายๆจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะเปลี่ยนวิธีการรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหมือนกันแล้วก็มาถึง บี จี ในรอบนี้ผมคิดว่าสไตล์ของทีมชาติมันก็ยังคงต้องกลับมาเพียงแต่ว่าเราอะกำลังไปมองประเด็นว่าตอนนี้คือเราเห็นใจเขาจากเรื่องของทีมชาติแล้วอาจจะลืมมองไปว่าเฮ้ยฟุตบอลที่มันต้องดูกันจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่การไปดูเพราะเพราะกระแสว่าเราอยากเชียร์เขาแต่มันต้องดูว่าถ้าระยะยาวปุ๊บเนี่ยให้เขาทำจริงเนี่ยผมว่าสามปีขั้นต่ำนะมันถึงจะเห็นผลจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นระหว่างทางอีกฉะนั้นสามเกมเนี้ยตั้งแต่ชลบุรีคาย่าแล้วก็ระยองเนี่ยเอาจริงๆชลบุรีผมมองว่าโอ้ถ้าชนะได้มันก็อาจจะยังไม่ได้บ่งบอกอะไรมากอ่าเพราะว่าชลบุรีใน timing เนี้ยมันก็ลูกผีลูกคนเหมือนกันอ่าคาย่าผมว่ามันต้องเก็บเพราะถ้าไม่เก็บเนี่ยการมาของอิชิไม่มีความหมายเพราะจะตกรอบใน ACL2 ฉะนั้นต้องไปต่อนะครับแล้วก็ระยองเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นเกมที่น่าสนใจเพียงแต่ว่าระยองคุณได้เล่นในบ้านมันก็ยังโอเคกว่าไปเยือนเขาในในช่วงเวลานี้เรื่องหลังสามหลังสี่มันน่าจะต้องหยุดเถียงกันไปได้สักพักใหญ่แล้วนะครับแต่ฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยมันคือระหว่างเกมนาทีนี้เป็นหลังสามนาทีนี้เป็นหลังสี่ไปแล้วคือมันมีรายละเอียดของมันอยู่ในการที่จะดูนะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปมองเพียงแค่ไอตัวกราฟิกถ่ายทอดสดที่มันออกมาว่าเขาเล่นแบบไหนผมยังคิดว่าอิชิก็เล่นได้ทุกระบบนั่นแหละครับแล้วก็หลังสามเนี่ยที่เราไม่เคยเห็นอิชิเนี่ยเราก็เห็นไปแล้วในทีมชาติแล้วก็เห็นที่บุรีรัมย์ไปแล้วด้วยนะครับดังนั้นไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถ้าอิชิจะเล่นหลังสามแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งตั้งคำถามว่าเฮ้ยบอร์ดสั่งเล่นหลังสามนะไม่ไม่มีความจำเป็นเรื่องนั้นหรือแม้แต่บอร์ดจะสั่งเนี่ยหน้าที่ของคุณก็เป็นโค้ชเนี่ยคุณรับทราบไปแล้วคุณต้องทำให้ได้ผมคิดว่ามันคงจะเป็นระบบที่มันก็ยืดหยุ่นแต่ว่าพื้นหลักของมันคือสี่อยู่แล้วเพราะว่าด้วยองค์ประกอบของ อิชิอิเนี่ยเขาชอบอย่างนั้นแต่ไอที่ บี จี เสริมมาเนี่ยคือเสริมเบื้องหลังสามอยู่แล้วจากตัวผู้เล่นด้วยสเปคของตัวต่างชาติฉะนั้นตอนนี้มันก็คือการเหมือนขับไปซ่อมไปผมถึงบอกเสมอว่ายังไงมันต้องรอเวลานะครับ